คุณนิกนะคะ ผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิเคราะห์ค่ะ บริษัทหลักทรัพย์ฟินันเซียไซรัสจำกัดมหาชน ขอต้อนรับคุณนิกค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณนิกคะนะคะ คือเมื่อวานนี้เนี่ยเราพูดก่อนเลยว่า เอ๊ะ หลายคนก็คิดไปต่างๆ นานาเหมือนกันนะคะ คือก่อนที่จะเป็น Fed Minutes เนี่ยเขาก็จะมีถ้อยแถลง การแสดงความคิดเห็นของเฟดประธานเฟดสาขาต่างๆ ซึ่งในยะบางคนก็กังวลใจแต่ไปดูไส้ในบางท่านก็ไม่ได้มีสิทธิ์ที่จะโหวตนะคะ แต่ก็มีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นเหมือนกัน แต่เมื่อวานนี้โทนค่อนข้างออกมาดูดีเลยค่ะ มุมมองยังไงคะ เป็นไปตามที่มีการคาดการณ์ไหม แต่ว่าณตอนนี้เราจะเห็นว่าตัวเลข ศูนย์จุดเจ็ดห้า เราก็เริ่มได้ยินกันมากยิ่งขึ้นเหมือนกันนะคะ น้ำหนักก็เพิ่มมากขึ้นด้วยเหมือนกันค่ะ
ครับผมก็ minute ออกมาตามคาดนะครับ ก็คือกรรมการส่วนใหญ่ก็มองว่าน่าจะต้องควรที่จะชะลอการขึ้นดอกเบี้ยในเร็วๆนี้ นะครับ เพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ย ก็ต้องประเมินผลจากดอกเบี้ยที่ขึ้นมาแรงติดๆกันสี่ครั้งก่อนหน้าเนี่ย ศูนย์จุดเจ็ดห้า ติดกันมาสี่ครั้งเนี่ยก็ต้องประเมินก่อนว่ามันมันมันได้ผลขนาดไหนนะครับ รวมถึงตัวสัญญาณเงินเฟ้อในช่วงเดือนหลักในเดือนตุลาเนี่ยอันเนี้ยก็สะท้อนให้เห็นถึงการเริ่มเห็นการผ่อนลง ที่ชัดเหมือนกัน นะครับ ดังนั้นเนี่ยก็น่าจะ เหมาะสมนะครับในการที่จะเริ่มชะลอขึ้นดอกเบี้ยบ้างนะครับ แล้วก็ ดอกเบี้ยน่าจะไปพีคก็คือช่วง คิว หนึ่ง ปีหน้านะครับ เราอาจจะเห็นการประชุมเฟดในในเดือนหน้าเนี่ยขึ้นดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะมาอยู่ที่ สี่จุดห้า ถูกไหมฮะ แล้วก็ เดี๋ยวดู dot plot นะ dot plot น่าจะมองดอกเบี้ยสิ้นปีหน้าเนี่ยอยู่ที่ ประมาณ ห้าจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะขึ้นจาก dot plot ครั้งก่อนที่อยู่มา สี่จุดแปด นะครับ คิดว่าน่าจะออกมาภาพนี้ แล้วก็น่าจะเป็นภาพที่ตลาดเนี่ย คาดไว้อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นภาพรวมเนี่ยไม่ได้มีอะไรที่เป็นปัจจัยลบนะครับ น่าจะทำให้เม็ดเงินเนี่ยไหลเข้าสินทรัพย์เสี่ยงต่อเนื่องในระยะนี้
อืมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นว่าค่อนข้างวางใจได้แล้วก็ถือว่าเป็นไปตามตลาดที่มีการคาดการณ์นั่นเองนะคะ ดังนั้นเนี่ยพอพูดแบบนี้แล้วพอเริ่มที่จะมีการผ่อนคลาย แต่ว่าสัญญาณ recession น่ะมันก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนมากยิ่งขึ้น ดังนั้นถามนิดนึงแล้วกันว่าด้วยตัวเลขเศรษฐกิจหรือว่าต่างๆของสหรัฐก็เริ่มที่จะดูดีขึ้นแต่สุดท้ายท้ายสุดเขายังคงจำเป็นที่จะต้องเดินหน้าในการปรับขึ้นดอกเบี้ยถึงแม้ว่าจะผ่อนคลายมากยิ่งขึ้น มีโอกาสไหมคะที่ทางสหรัฐเขามีการวางแผนแล้วก็มองการไกลแบบนี้เขาจะสามารถหลีกเลี่ยงสถานการณ์ recession หรือว่าให้โดนน้อยที่สุดคุณนิกมองยังไงคะ
ก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาพยายามบริหารจัดการอยู่ก็คือพยายคือที่ขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยส่วนหนึ่งคือลด ความร้อนแรงของเงินเฟ้อลดความร้อนแรงของเศรษฐกิจนะครับเพราะเศรษฐกิจร้อนแรงเกินไปโอกาสที่จะเอ่อ crash หรือว่าลงแรงเนี่ยก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็พยายามคุมตรงนี้อยู่นะครับแต่ถามว่าจะหลีกเลี่ยง recession ได้ไหมเนี่ย ค่อนข้างก้ำกึ่งอยู่แต่แต่สิ่งที่คิดเนี่ยก็คือต่อให้ recession เนี่ยคือน่าจะติดลบแค่อ่อนๆนะไม่น่าถึงขั้นแบบติดลบแรงเพราะฉะนั้นเนี่ย ภาพรวมเลยตลาดเลยดูยังไม่ได้แบบว่า กังวลมากนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยผมคิดว่าตลาดที่ลงมาระดับ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ year to date เนี่ย ตรงเนี้ยก็สะท้อนความกังวลตรงเนี้ยไปบางส่วนแล้วเหมือนกัน นะครับ ส่วนโอกาสที่จะเกิดเนี่ยมันก็มันก็ confirm ว่ามันก็มีโอกาสที่จะเกิดมากขึ้นนะเพราะว่าตัว bond yield ของสหรัฐเนี่ยมัน invert แบบกว้างขึ้นเรื่อยๆนะครับจากช่วงกลางปีเนี่ย invert อยู่ประมาณสัก ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้ invert อยู่ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันกว้างขึ้นมาเยอะแล้วน่าจะเยอะที่สุดในรอบแบบสี่สิบปี และแช่ยาวนานด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็ confirm ว่ามีโอกาสนะที่จะเห็น
อืม
เอ่อ recession เนี่ยเกิดขึ้นนะครับแล้วก็เดี๋ยวรอดูกันนะว่าถ้าเงินเฟ้อลงได้เร็วลงได้ชัดเนี่ยอันนี้ก็น่าจะช่วยผ่อนคลายความแรงตรงนี้ไปได้
อืมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ย้อนกลับมาที่ประชุม Fed Minutes โอเคว่าภาพรวมเนี่ยน่าจะส่งผลกับการเป็นบวกของการลงทุนแน่นอน แต่วันนี้แต่เมื่อวานนี้บ้านเราก็มีการปรับขึ้นมาเยอะนะคะ วันนี้ดูทรงแล้ว น่าจะแผ่วหรือเปล่าคะ
ถึงตัว set index ใช่ไหมครับผมว่าวันนี้น่าจะแกว่งขึ้นได้ต่อนะครับไป test โซนหนึ่งหกสามศูนย์น่ะเป็นอย่างน้อยเพราะว่าอย่างที่บอกคือ
ใช่ค่ะ อื ม
sentiment เนี่ย มันเอื้ออยู่แล้วนะมันบวกแล้วก็ภาพรวมเม็ดเงินยังทยอยไหลเข้าสินทรัพย์เสี่ยงอยู่นะครับวันนี้คิดว่าเซ็ตน่าจะเคลื่อนไหวในแดนบวกนะครับ
อืมอาจจะอยู่ในแดนบวกนั่นเองนะคะ เพราะว่า มีความกังวลใจว่า เอ๊ะ เมื่อวานเราก็ปรับขึ้นมาเยอะนะ วันนี้อาจจะมีการ แผ่วหรือเปล่า คุณนิกก็ยังคงฟันธงว่าโอเค อาจจะอยู่ในแดนบวกได้นะคะ ณ ตอนนี้เพราะว่าทุกอย่างมันเอื้อหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นโดยภาพรวมนั้นตอนนี้คุณนิกยังคงมองว่าเซ็ตบ้านเรายังถือว่าเป็นขาขึ้นหรือเปล่าคะ
ใช่ครับภาพรวมเนี่ยยังมองว่าเป็นเป็นลักษณะ sideway up นะครับเพียงแต่ว่าการขึ้นตอนนี้มันจะยังไม่แรงคือถ้าจะให้ถ้าจะให้ดีจริงๆนะครับผมว่าต้องทะลุโซนหนึ่งหกสี่ศูนย์ หนึ่งหกห้าศูนย์ให้ได้ ถ้าเบรกโซนนี้ไปเนี่ยอันนี้ มีโอกาสถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ได้เลย นะครับแต่ถ้ายังไม่ผ่านเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะอึดอัดอึดอัดแบบนี้ฮะก็คือด้านล่างจะมีแนวรับที่ หนึ่งพันหกร้อยสิบ ด้านบนจะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ นะครับ
นะคะ มาพูดถึงเรื่องของสถานการณ์น้ำมันดิบแล้วก็เกี่ยวกับหุ้นพลังงานนิดนึงแล้วกันนะคะ อย่างที่ทราบกันดีว่าเอ๊ะไล่เรียงมานะคะ ตั้งแต่แบบเหมือนมีข่าวลือว่าโอเคจะเพิ่มเพิ่มปุ๊บโอ้โหสผนี่ถูกกดดันเลยนะคะ แต่พอบอกว่าไม่ได้เพิ่มนะมันเป็นมันไม่ได้เป็นข่าวจริงนะคะยังเป็นข่าวลืออยู่อ้าวเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ข่าวลือเนี่ยมันเป็นลือกันไปทั่วโลกแล้วมันเหมือนตอบรับแล้วสุดท้ายก็มากลับมาพูดกันเองแบบนี้ค่ะก็เลยอาจจะส่งผลบวกเหมือนกันนะคะทำให้กลุ่มโรงกลั่นก็มีการปรับขึ้นมาเมื่อวานนี้ก็ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวสำหรับตัวสผด้วยณตอนนี้สถานการณ์น้ำมันบ้านเรานะคะรวมถึงหุ้นพลังงานค่อนข้างจะมีความผันผวนในช่วงสั้นๆที่ผ่านมามุมมองคุณนิกมองยังไงสำหรับนักลงทุนที่บอกว่าอ้าวเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยยังทรงๆอยู่เรายังคงสามารถจับจังหวะในการสะสมได้บางตัวหรือเปล่าหรือว่าต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำณปัจจุบันนี้สถานการณ์มองยังไงคะ
เอ่อถ้าเอาเฉพาะ ในช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมาที่มีการปรับลงแรงของราคาน้ำมันเนี่ยเป็นเรื่องของทั้งจีนที่แบบว่ายังมีแบบล็อกดาวน์เปิดๆนะครับแล้วก็ ตัว จี เจ็ด นะกลุ่มประเทศ จี เจ็ด ที่มีแผนจะแคปราคาขายน้ำมันดิบของรัสเซีย นะครับตรงนี้เลยทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยลงมาค่อนข้างแรง นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยอาจจะได้เห็นกลุ่มพลังงานเนี่ยที่มีแรงกดดันนะครับเอ่อแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะเรายังมองน้ำหนักในภาพระยะกลางถึงยาวเนี่ยเอ่อปีหน้าเนี่ยเรายังเชื่อว่าน้ำมันโดยเฉพาะต้นน้ำผมว่าอาจจะแผ่วๆนะ เอ่อระยะสั้นต้นน้ำอาจจะได้ในส่วนเรื่องของ
อืม
เอ่อราคาก๊าซที่ขึ้นนะครับช่วงนี้นะสผที่ขึ้นเมื่อวานแรงน่าจะเพราะราคาก๊าซเนี่ยขึ้นแต่ถ้ามองปีหน้าเนี่ยน้ำมันไม่น่าจะสูงเท่าปีนี้นะเพราะฉะนั้นต้นน้ำน่าจะเริ่มเฟดไปในขณะที่กลางน้ำปลายน้ำผมว่ายังดี นะเพราะฉะนั้นจังหวะย่อตัวลงมาก็สามารถเข้าเก็งกำไรเข้าลงทุนในกลุ่มโรงกลั่นแล้วก็ปั๊มน้ำมันได้นะครับ
อืมนะคะเพราะฉะนั้นก็ยังคงมองนักลงทุนว่าณตอนนี้ในก่อนถึงสิ้นปีช่วงระยะเวลาที่เหลือการปรับสรรจัดสรรพอร์ตณตอนนี้ถ้าคุณนิกมองว่าเรายังคงเป็นขาขึ้นสำหรับในด้านตลาดทุนคุณนิกอยากให้นักลงทุนจัดสรรพอร์ตประมาณควรมีหุ้นอยู่กี่เปอร์เซ็นต์คะสำหรับใน ในพอร์ตของตัวเองค่ะ
ครับก็จริงๆผมมองสัก ผมมองสัก ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็พยายามเน้นหุ้นไทยหรือเน้นหุ้นในฝั่งของอาเซียนเอเชียเป็นหลัก
อืม
นะครับเพราะว่าภาพเศรษฐกิจดูดีกว่า นะครับก็คิดว่าแล้วแล้วแล้วแต่ความเสี่ยงนะครับที่รับได้นะถ้าเสี่ยงเยอะก็อาจจะได้สัก หกสิบถึงเจ็ดสิบ ถ้าเสี่ยงน้อยก็อาจจะอาจจะลงมาเหลือ สี่สิบ ห้าสิบ ได้นะครับกรอบประมาณ
อืมนะคะเอาละค่ะก็มีหลายสถานการณ์ไปค่อนข้างอ่ะย้ายกลับมานิดนึงแล้วกันมีฝากถามมาแล้วเรื่องของพอตลาดหุ้นดูดีแบบนี้ตลาดทองคำยังไงคะ
ทองดีด้วยนะครับคือช่วงหลังๆเนี่ยจะเห็นว่าทองไม่ได้เคลื่อนไหว
อืม
ผันผวนผกผันกับหุ้นนะไปในทางเดียวกันด้วยซ้ำช่วงนี้เนี่ย
อืม
หุ้นขึ้นทองขึ้นหุ้นลงทองลงเพราะว่า
ค่ะ
มันตามเรื่องของสภาพคล่องนะฮะ คือถ้าเฟดชะลอขึ้นดอกเบี้ยเนี่ย ก็จะเป็นบวกกับทอง ด้วยนะครับเพราะว่าทองชอบปริมาณเงินเยอะๆชอบดอกเบี้ยต่ำๆครับผม
นะคะซึ่งกฎแต่ก่อนมันใช้ไม่ได้แล้วว่าหุ้นขึ้นทองลง <laughs> อะไรอย่างนี้ไม่ได้แล้วตอนนี้ขึ้นอยู่กับสภาพคล่องแล้วนะคะทองก็ขึ้นด้วยปรับดีด้วยนะคะนะคะสำหรับในมุมนี้ฝากทางณตอนนี้เนี่ยจะมีนักลงทุนหลายท่านมองว่าเอ๊ะ โดยส่วนใหญ่เราก็ยังคง ถ้าคุณนิกจะแนะนำเนี่ยอยากจะแนะนำว่านักลงทุนนะช่วงนี้เนี่ยเน้นเป็น กลุ่มไหนที่ดูมีเสน่ห์กลุ่มหุ้นขนาดเล็กกลางหรือว่าขนาดใหญ่ยังคงมีเสน่ห์อยู่คะณตอนนี้หรือว่ายังตอนนี้มันจับฉ่ายกันไปหมดคะ
ว่า ผมว่าหุ้นใหญ่อะผมว่าหุ้นกลางหุ้นเล็กคือต้อง selective นะครับเราจะเห็นเลยว่าช่วง
อืม
week สอง week ที่ผ่านมาหุ้นตัวเล็กเนี่ยโดยเฉพาะกรณีมีประเด็นหุ้นมอใหม่
ค่ะ
ตัวไหนที่ไม่ไม่มีความชัดเจนเรื่องของกำไร นะครับที่มีเสถียรภาพเนี่ยโดนเทขายกันหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่ายังไงตอนนี้อยู่ที่หุ้นใหญ่ดีกว่านะครับ
อืม อ่า นะคะ เหมือนก็โดน โดนกันไปตามๆกันเลยนะคะ ณ ตอนนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะโดนฟรีซบางตัวแล้วถ้าตัวไหนไม่มีความชัดเจนอย่างที่คุณนิกบอกนั่นเองนะคะ ส่วนฟันธงหุ้นเด่นค่ะ อีก แปด นาทีตลาดหุ้นจะเปิดในวันนี้ ดูทรงแล้วน่าจะยังคงอยู่ในโทนบวกได้ และก็ดูตลาดดูผ่อนคลายมากยิ่งขึ้น คุณนิกแนะนำเป็นฟันธงหุ้นเด่นตัวไหนคะ
ครับวันนี้ก็เลือกตัวใหญ่มานะครับตัว ซี พี ออล นะครับ ซี พี ออล เนี่ยเรามองว่า แน่นอนกำไรเขาเป็นขาขึ้นอยู่แล้วนะครับตามการเปิดเมืองเปิดประเทศนะ คิว สี่ เป็น High Season ด้วยระยะสั้นมีบอลโลกมาช่วยหนุนในแง่ sentiment นิดหน่อยนะครับ ส่วนระยะกลางยาวเนี่ยก็มีเรื่องของตัวการขยายสาขาในต่างประเทศนะกัมพูชาแล้วก็ลาวนะครับตรงนี้จะเป็นแรงหนุนระยะยาวแล้วก็ที่สำคัญคือนอกเหนือจากตัว เซเว่น อีเลฟเว่น ที่ฟื้นเนี่ย แมคโครนะครับที่ทาง ซี พี ออล ถือหุ้นอยู่เนี่ยทิศทางก็ฟื้นเหมือนกัน
อืม
นะครับทั้งตัวแมคโครเองทั้งตัวโลตัสนะในปีหน้าน่าจะได้เห็นกำไรแมคโครที่กลับมาโดดเด่นนะครับแล้วก็เรื่องของปัจจัย overhang deal เมโทรอินเดียเนี่ยอันนี้น่าจะปลดล็อกกันไปหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราคิดว่าในแง่ของปัจจัยพื้นฐานเนี่ย ซี พี ออล น่าจะทยอยปรับตัวขึ้นให้มันสอดคล้องกับ มูลค่าที่เขาควรจะเป็นมากขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ราคาหุ้นแมคโครถ้าเกิดว่ามีการปรับขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นบวกกับตัว ซี พี ออล ด้วยเหมือนกันในแง่ของตัว เอ็น เอ วี ในแง่ของตัว Market Cap แล้วก็จะเข้าไปใกล้ต้นทุนของ ซี พี ออล มากขึ้นด้วยนะฮะสี่สิบกว่าบาทนะต้นทุนของเขาก็ภาพรวมคิดว่าดูดีนะครับแล้วก็ราคาเป้าหมายเฉลี่ย ที่ตลาดทำกันไว้เนี่ยอยู่ที่เจ็ดสิบสี่บาทก็มี upside อยู่ประมาณสักสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับวันนี้เลยเลือก ซี พี ออล มาครับผม
อ่าซี พี โอ นะคะ นอกเหนือจาก ซี พี โอ วันนี้นะคะ ที่เป็นฟันธงหุ้นเด่นนะคะ มีฝากถามว่าคุณนี่เคยก่อนหน้านี้เคยเชียร์เรื่องของตัวอสังหา ณ ตอนนี้อสังหาเนี่ยยังยังดูมีเสน่ห์อยู่ไหมคะ ยังน่าสนใจอยู่ไหมคะ ณ ตอนนี้ส่วนใหญ่จะเน้นเป็นแนวราบมากกว่าคอนโดหรือเปล่าคะ
ถ้าในช่วงปีสองปีที่ผ่านมาใช่นะครับแต่ถ้ามองปีหน้าเนี่ยอาจจะเริ่มมาที่ดูดูที่ตัวคอนโด
อืม
มากกว่าแล้วนะเพราะว่ารถติดมากขึ้นนะครับเปิดเมืองนะเพราะฉะนั้นคอนโดน่าจะเป็นที่ต้องการมากขึ้นแล้วก็ที่สำคัญคือถ้าเปิดประเทศได้ต่างชาติเข้ามาเนี่ยก็คอนโดอยู่แล้วนะครับดังนั้นปีหน้าเราจะเปลี่ยนธีมมาเป็นคอนโดแล้วก็ช่วงหลังจะเห็นว่าเราเราจะทนทนดาวนิดนึงนะเพราะว่าราคาหุ้นที่เราแนะนำกันมาทั้ง เอส ซี ทั้ง โอ ริ อะไรต่างๆเนี่ยคือสองปีที่ผ่านมาค่อนข้าง outperform เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามองปีหน้าเราจะมี การปรับมุมมองนะครับมาที่ตัว Noble มากขึ้นนะครับเราให้ top pick ถ้ามองปีหน้าเนี่ยเราเลือกเป็นตัว Noble ละตอน
ค่ะนะคะมาพูดถึงหุ้นนะคะในกลุ่มที่เกี่ยวกับการลงทุนทั้งโครงสร้างพื้นฐานเกี่ยวกับการดีลกับงานของภาครัฐนะคะสัมปทานนิคมต่างๆณตอนนี้เพราะว่ามันเชื่อมโยงกับเรื่องของการเลือกตั้งในประเทศไทยซึ่งเป็นปัจจัยภายในที่กำลังมองกันอยู่ถามว่าณตอนนี้เนี่ยดูทรงแล้วเนี่ยถ้าจะเล่นธีมหรืออิงกับ หุ้นตัวหุ้นที่แหมน่าจะมีผลประโยชน์กับการเลือกตั้งนะคะอื่นๆว่าจะเป็นโครงสร้างพื้นฐานอะไรก็ดีที่กลับมาแล้วตอนนี้คุณนิกว่าอันไหนน่าสนใจกว่ากันระหว่างป้ายหาเสียงที่เราเคยคุยกันไปก่อนหน้านั้นกับโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยค่ะ
มันมันควบคู่กันนะมันเอ่อจะเรียกว่าแยกกันก็ได้นะครับคือโครงสร้างพื้นฐานนี้คือก็ต้องมีการผลักดันโครงการประมูลต่างๆออกมาซึ่งเนี้ยก็จะเป็นบวกกับรับเหมานะครับช่วงก่อนหมดรัฐบาลก็คงจะมีการผลักดันโครงการค้างท่อต่างๆออกมาเพราะฉะนั้นเนี่ยก็รับเหมาน่าจะได้ประโยชน์นะครับแล้วก็
อืม ค่ะ
top pick ยังเป็น ซี เค ส่วนพวกการหาเสียงเลือกตั้งเนี่ยอันนี้แน่นอนว่ามันก็เป็นบวกในแง่ของการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยนะครับคือทุกครั้งเวลาเลือกตั้งเนี่ยเม็ดเงินจะสะพัดแล้วก็กลุ่มค้าปลีกกลุ่มสื่อกลุ่ม
อืม
อาหารร้านอาหารเนี่ยก็จะมีความคึกคักเป็นพิเศษนะเพราะฉะนั้นภาพรวมก็เป็นบวกกับทั้งสองฝั่งนะครับเพียงแต่ว่าคนละมุมกัน
ค่ะนะคะคำถามจาก YouTube ค่ะถามว่าแหมเข้ามาในประเด็นที่กำลังคุยเลยค่ะระหว่างแพน บี กับ ที เค เอส ตัวไหนน่าลงทุนกว่ากันคะคุณนิกคะแล้วก็รวมถึงขอแนวรับแนวต้านทั้งสองตัวด้วยค่ะ
มันจะเทียบกันตรงๆไม่ได้เพราะว่าธุรกิจมันค่อนข้างต่างกันมากเลย
คนละอย่างอืม
ใช่ฮะแต่แพน บี ก็เป็นเป็นถือว่าเป็นหนึ่งใน top pick ของกลุ่ม media นะครับที่ทาง เอฟ เอส ไอ เอ เอ่อชื่นชอบนะครับแนวต้านอยู่ที่ แปดบาทห้าสิบ นะครับแนวรับอยู่ที่ เจ็ดบาทห้าสิบ สำหรับตัวแพน บี ส่วน ที เค เอส เนี่ยราคาเขาจะนิ่งกว่านะแต่ว่าถ้ามีประเด็นเรื่องของการเลือกตั้งเมื่อไหร่ ที เค เอส น่าจะ outperform ได้ถ้าเทียบกันในแง่ valuation เนี่ย ที เค เอส ถูกกว่านะครับ
อืมนะคะนี่ก็เป็นหนึ่งตัวที่นำมาฝากกันนะคะอีกหนึ่งค่ะ เอ เอส เค เอเชียเสริมกิจค่ะนะคะ แนวโน้มเป็นยังไงคะณตอนนี้
ดูดีนะครับสินเชื่อรถบรรทุกผมว่าดูดีแล้วก็ดูแข็งแรงกว่าสินเชื่อรายย่อยนะฮะผมว่าเก็งกำไรได้นะราคาเป้าหมายตลาดให้กันก็ประมาณสี่สิบห้าบาทนะครับสำหรับตัว เอ เอส เค
ค่ะเกี่ยวกับเรื่องของบอนด์ยิลด์ที่มีการปรับตัวลงด้วยหรือเปล่าคะที่ Finance เริ่มกลับมามีเสน่ห์เนี่ยค่ะ
ด้วยครับคือถ้าถ้า เงินเฟ้อลงดอกเบี้ยเริ่มหยุดการขึ้นเนี่ย
อืม
Finance ก็จะกลับมานะครับแต่แต่เราอย่าคาดหวังว่ามันจะกลับไป พุ่งแรงเหมือนกับปีสองปีที่ผ่านมาเพราะว่าดอกเบี้ยเราจะไม่ได้ลงไปที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือว่า ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ อีกแล้วนะครับ เราอาจจะอยู่ที่ประมาณสักหนึ่งปลายๆ สองเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ครับ
ค่ะนะคะ ตอนนี้ตลาดก็เปิดเรียบร้อยแล้วนะคะ บวกไป ห้า จุดนะคะ เหมือนตามที่คุณนิกบอกเลยนะคะ ตลาดก็คราวนี้ค่อนข้างดีงามเลยทีเดียวนะคะ ยังไงแล้วเช้านี้ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่มาร่วมพูดคุยกับเรานะคะ กับฟันธงลงทุนค่ะ ขอบพระคุณกับคุณนิกวีรวัฒน์วิโรจน์โภคา ผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิเคราะห์ค่ะ บริษัทหลักทรัพย์ฟินันเซียไซรัสจำกัดมหาชน ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะสำหรับข้อมูลค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ค่ะนะคะ เอาละค่ะ อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่นำมาฝากกันด้วยนะคะ สุดท้ายเนี่ยอย่างที่คุณนิกบอกแล้วว่า วันนี้ไอเราเนี่ยก็เข้าใจว่าเราปรับมาเยอะนะ แล้วก็น่าจะมีการเริ่มแผ่วๆ ตามปกนะคะ เริ่มแผ่วๆ แต่คุณนิกบอกอืมไม่นะ ยังคงอยู่ในแทนแดนบวกนะคะ ดีแล้วค่ะ เราก็มา discuss กันนะในช่วงหน้าจอเนี่ยแหละค่ะ อ่ะ แล้วเดี๋ยวฟันธงหุ้นเด่นค่ะ เดี๋ยวเราจะรีบตัดให้นะคะ เป็นตัว ซี พี โอ ค่ะ ราคาเป้าหมายอยู่ที่ เจ็ดสิบสี่ บาท บางคนบอกโอ้ย ซี พี โอ เอาจริงๆนะ ราคาเขายังต่ำอยู่นะ <laughs> ยังสามารถที่เข้าซื้อช็อปได้นะคะ สะสมได้นะคะ ใครที่บอกว่าโอ้ไม่ต้องไปรอแล้วนะคะ ก็สามารถเข้าได้นะคะ เพราะว่าเอ่อดีลต่างๆมันมันมันปลดล็อกกันไปหมดแล้วนะคะ ยังไงขอบพระคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตาม เดี๋ยวช่วงบ่ายเจอกันนะคะ กับพี่บีเดชนาฟังสะอาดจากบริษัทหลักทรัพย์พายค่ะ สายพื้นฐานก็ฟังได้สายเทคนิคยิ่งต้องฟัง หนึ่งชั่วโมงเต็มอิ่ม non stop บ่ายโมงตรงกับพี่บีเดชนาและดิฉันจอยภัทรนิตนะคะ เจอกันบ่ายโมงตรงค่ะ เช้านี้ลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวรีบไปทำธุระขอไปด้วย มาเร็วไปไวเคลมไวเหลือเกินนะเช้านี้นะคะ ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ